สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมมาตรวจดวงประจำเดือนมิถุนายนกับชีต้าค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม เป็นการทำนายเรื่องของดาวอาทิตย์ ซึ่งจะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ก็เลยมองว่าในช่วงกลางเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันมีสิ่งใหม่ๆ มันมีเรื่องสนุก มันมีความท้าทายนะคะ เพราะว่าในภพปุตตะเขามีดาวไปลอยอยู่ตั้งสามดวงนะคะ ทำให้นะคะสิ่ง คือปุตตะมันเป็นเรื่องของแบบโปรเจกต์โครงการสิ่งใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของบุคคลก็จะเป็นเรื่องของบริวารของเรา มาดูเรื่องของสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆก่อนนะคะ คุณเห็นได้เลยว่าดวงดาวที่ลอยอยู่ใน เอ่อ ภพปุตตะเนี่ย จริงๆเขาก็เป็นดาวที่เป็นประเภทเดียวกันนะคะ อย่าง หนึ่งห้า ก็เป็นดาวคู่มิตร อ่ะ สี่ห้า นะคะ ก็ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ไปในทิศทางของความรู้ อ่า เรื่องของธุรกิจอ่ะ หนึ่งสี่ ก็คู่วิชาการ ก็คือมันไม่มีดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันเลย แต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมีไฟนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นตามกฎก็คือเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะคะ อาจจะมีเรื่องร้อนๆใจนะคะ จากสิ่งที่คุณกำลัง อ่า คิดหรือกำลังจะทำเนี่ย แต่ทีเนี้ยตัวคุณน่ะนะคะ ลัคนาของคุณน่ะมีราหูอยู่ ซึ่งราหูเนี่ยเขาจะไม่ชอบนะคะ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า แล้วไอ้เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้าเนี่ยก็ดันไปลอยแบบรวมตัวกันอยู่ในภพปุตตะนะคะ เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าไอ้สิ่งใหม่ๆอะไรก็ตามที่คุณกำลังจะทำในช่วงเดือนนี้นะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ชอบ ไม่ถนัดนะคะ หรือ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไม่ใช่เวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ แต่ไอ้สิ่งใหม่ๆที่ทำเนี่ย ถ้าคนอื่นมองเข้ามาแล้วกันก็มองว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ เออ ดูดีนะ เพราะว่ามันมีดาวที่ดีๆลอยอยู่ ทีนี้แล้วเราจะทำอะไรบ้างนะคะ อย่างมาดูดาวอาทิตย์ก่อน อาทิตย์เขาย้ายมากระตุ้นใช่ไหมคะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนเนี่ยนะคะ อาทิตย์เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ อ่า หน้าที่นะคะ มันมีหน้าที่บางอย่างที่เราอาจจะต้องทำร่วมกันกับนะภพปุตตะ ก็คือร่วมกับบริวารของเรา ร่วมกันกับลูกค้าของเรา หรือมันมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ การลงทุน หน้าที่ของ อ่า โปรเจกต์โครงการ หรือหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็มองว่าหน้าที่เนี้ยคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันเป็นไฟนะคะ มันอาจจะ เอ่อ handle ได้ยาก เป็นไฟแล้วมันรู้สึกร้อนๆหน่อยนะคะ แล้วมันอาจจะต้องแบบทำเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ แล้วมันอาจจะแบบว่าต้องไปเจอคน อ่า เช่นลูกค้านะคะ ที่แบบว่าเจ้ายศเจ้าอย่างหน่อย เวลาจะเข้าหาก็ต้องอาจจะมีขั้นตอน มีพิธี มี มีอะไรที่มันแบบมีกิจจลักษณะนิดนึง หรืออาจจะต้องไปดีลกันกับลูกน้องนะ หรือคนที่อายุอ่อนกว่าเรา ลูกศิษย์ ลูกน้อง หรือใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่อาจจะดูแบบเออ มีอีโก้หน่อย อย่างเงี้ยนะคะ เวลาเข้าไปหาเนี่ย มันก็จะต้องแบบว่ามีขั้นมีตอนน่ะ คุณก็อาจจะรู้สึกแบบ เอ๊ะ ทำไมนะ ทำไมต้องเป็นขนาดนั้น อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า หน้าที่ที่คุณทำก็อาจจะไป สัมพันธ์กับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ที่เรากำลังจะทำด้วย ซึ่งหน้าที่นี้นะคะ ก็อาจจะไปสัมพันธ์กับดาวพุธและดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ก็มาจากเจ้าเรือนการเงิน มันเหมือนกับว่าหน้าที่ที่คุณกำลังจะเข้าไปทำเนี่ย มันเพื่อหา เอ่อ เรื่องของรายได้ ก็ได้นะคะ อาจจะมีการติดต่อพูดคุยตกลงเกี่ยวกับเอกสารสัญญาทางไกลออนไลน์ หรือเรื่องของ อ่า การเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเป็นเอกสารที่จะต้องแก้ต้องเปลี่ยนต้องปรับ หรือเอกสารเกี่ยวกับประกัน เอ่อ ถ้าเกิดมันไปคุยไปพูดแล้วไปติดต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้าที่เนี้ยนะคะ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ได้รับความสำเร็จได้รับเงินทองอะไรประมาณนี้นะ เออ หน้าที่นี้ก็จะเป็นหน้าที่ที่ดูแล้วไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่คุณอาจจะต้องเจอคนที่คุณ handle ยาก หรือว่าหน้าที่เนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายนะคะ มันจะต้องมีเอกสาร ต้องมีความรู้ ต้องมีขั้น มีลำดับขั้นตอนแบบไม่เสร็จทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้อ เหนื่อยหน่อย ลำบากหน่อย อึดอัดหน่อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงนั้นเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีดาวพุธนะคะ ก็มองว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะทำใหม่ๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับดาวพุธก็ได้นะ เรื่องของการติดต่อ การค้า การทำธุรกิจ การเจรจา เออ นะคะ ซึ่งมันก็อาจจะมีเรื่องของแบบ เออ เอกสงค์ เอกสารนะ หรืออาจจะต้องไปดีลกันกับคนที่เป็นในลักษณะของแบบคนที่เป็นดาวอาทิตย์ก็ได้นะ พวกแบบกลุ่มข้าราชการนะคะ พวก เอ่อ พนักงานประจำ เอ่อ หรือแบบพวกแบบคนที่เป็นผู้นำ เอ่อ ในทีมในกลุ่มก้อนนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบกลุ่มดาวพุธ เอ๊ย ดาวพฤหัสก็ได้นะคะ ก็แบบพวกที่แบบเป็นแบบครูพระแพทย์หมอ พวกมีการศึกษา ผู้ พวกที่แบบว่าอายุมากกว่าเรา อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะต้องไปคุยไปพูดไปติดต่อกับคนกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งคุณก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย อืม ไม่ค่อยชอบเลย เข้าพิธีรีตอง หรือต้องแบบว่าพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน หรือจะต้องไปแบบว่าคุยกับคนกลุ่มนี้ เพราะตอนนี้คุณเป็นราหู ราหูมีอิทธิพลกับคุณนะคะ บางทีคุณก็อาจจะแบบชอบเที่ยวกลางคืน ชอบอยู่กลางคืน ชอบทำอะไรแหกคอก แต่คนที่จะไปคุยเนี่ยอยู่ในกฎในกรอบในระเบียบ เออ มันจะต้องคุยตอนเช้านะ กลางคืนไม่ให้ไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ คุณก็เลยอาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึง แต่ว่าถ้าเราปรับตัวได้ก็เท่ากับว่าการ การคุยติดต่อกับคนกลุ่มนี้ การทำธุรกิจการค้า การสื่อสาร การเจรจาเนี่ย มันเป็นในทิศทางบวกนะ ทำให้เราเกิดความสำเร็จ เกิดเรื่องของรายได้ขึ้นมา ทีนี้สิ่งใหม่ๆที่คุณอาจจะต้องทำก็เกี่ยวกับดาวพฤหัสนะ พฤหัสเนี่ยส่วนมากก็จะเน้นเป็นเรื่องของการเรียนแหละนะคะ การเรียนการศึกษาเรื่องของความรู้นะคะ มันเป็นคุณอาจจะแบบเออเรียนอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือแบบเราเข้าไปเจอกับกลุ่มคนที่เป็นผู้แบบมีความรู้อะ มีความรู้ในเชิงธุรกิจ มีความรู้เรื่องของหลักวิชาการ มีความรู้ในหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมาย ประมาณเนี้ย หรือเราอาจจะต้องไปเรียนนะ ไปเรียนกับคนสนิท ไปเรียนกับคนใกล้ชิด ไปเรียนกับลูกค้า ไปเรียนกับลูกน้อง ไปเรียนกับคนที่เราแบบอายุเด็กกว่า ไปเรียนเรื่องอะไรแบบใหม่ๆ เพื่อเอามาประดับความรู้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งการเรียนเนี้ย คุณก็อาจจะรู้สึกว่า เออ มัน มันอาจจะดูเคร่งเครียด มันอาจจะดูแบบว่า เออ ต้องเช็คชื่อนะ ต้องส่ง ส่งการบ้านนะ ต้องทำรายงานนะ ต้องแบบว่ามีการพูดคุยติดต่อกันในคลาสนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้อกำหนดข้อจำกัดอะไรพวกนี้นะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึก เอ่อ อึดอัดใจ แต่ถ้าเกิดคุณทำได้มันก็ดีถูกไหม สมมุติคุณไป เทคคอร์ส อย่างเงี้ย แล้วเขาบอกให้คุณต้องส่งการบ้านทุก ทุกคลาสนะที่คุณเข้าเรียน คุณจะต้องมีปฏิสัมพันธ์นะ เออ ถ้าเกิดคุณทำได้ก็ คุณก็จะได้แบบเข้าใจในสิ่งที่คุณเรียนมากขึ้นใช่ไหม คุณก็จะตรงต่อเวลาในการเรียนแบบเนี้ยนะคะ แล้วคุณก็จะได้มีการทบทวนความรู้ของเรา เพราะเราต้องส่งการบ้าน ซึ่งมันก็ดีกับคุณไง แต่บังเอิญคุณเป็นราหูนะคะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า ฉันไม่ค่อยอยากทำตามกฎกรอบระเบียบหรือในสิ่งที่เขาบอกเลย แต่มันก็ มันก็จะเหมือนจะต้องไปเรียนน่ะ ต้องไปหาความรู้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ในภพปุตตะ เลยกลายเป็นว่าไอ้สิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่าง โปรเจกต์โครงการที่คุณกำลังจะทำเนี่ยนะคะ มันขัดกับชีวิตเรา แต่มันดีกับตัวคุณ ทีนี้ถ้าพูดถึงปุตตะเป็นบุคคลบ้างอะนะคะ ปุตตะก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ บริวาร บริวารเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นลูกน้อง ลูกหลานนะคะ หรือคนที่เราดูแลลูกค้านะคะ หรือบริวารก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คือใครที่เราดูแล ถึงแม้ว่าจะอายุมากกว่านะคะ แต่เป็นคนที่เราต้องเทคแคร์คนนั้นเป็นบริวารของเราหมดนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ากลางเดือนนี้นะคะ มันจะโดดเด่นมาก เราจะต้องไปสัมผัสกับคนกลุ่มนี้นะคะ มันมีหน้าที่อะไรบางอย่างที่จะต้องทำ ต้องคุย ต้องสอน ต้องบอก ต้องพูด ต้องสื่อสาร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอ่อ เอาเป็นว่าเวลาเราเข้าหาเขาอะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าบริวารคนที่คุณต้องคอยดูแลนะคะ คุณต้องแบบเหมือนต้องพูดดีอะ เพราะดาวพุธเป็นเกษตรอะ คือคำพูด คือเขาจะแคร์เรื่องคำพูด เพราะว่าเจ้าเรือนภพพุตตะเขาเป็นเกษตร พุธคือพูดสื่อสารนะคะ สิ่งที่เราสื่อสารออกไปมันต้องมีแบบ มีดาวอาทิตย์น่ะ คือมันอาจจะต้องแบบเป็นวิชาการ มันจะต้องแบบเป็นลำดับขั้นตอน เอ่อ หรือมีดาวพฤหัสมันจะต้องแบบว่า เพราะมีความรู้มานะ เราเรียนมา เราอ่านมา เราศึกษามา เราถึงมาบอกเธอนะ <chuckles> อะไรประมาณเนี้ย เออ มัน มันจะต้องแบบมีตรรกะ มีเหตุผลนะ ไม่ใช่แบบพูดลอยๆ พูดแบบเพื่อชม คือพูดฟุ้งเฟ้อ อะไรนะ พูดน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง พูดอวย เอ่อ พูดเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้ มัน มัน มันต้องพูดแบบมีตรรกะมีเหตุผลนะ ถ้าคุณจะไปเจอบริวารคุณหรือลูกค้าคุณหรือคนที่คุณดูแลนะคะ อย่างบางทีอยากจะพูดให้เขาทำอะไรบางอย่างเงี้ย เช่น กินยาไหม ไปหาหมอไหม เออ ไปตรงนั้นตรงนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ใช่แบบเป็นการหลอกล่ออะ มันจะต้องแบบบอกเหตุผลว่า ต้องกินยาเพราะอะไร ต้องไปหาหมอเพราะอะไร แบบเนี้ยนะคะ แล้วก็คนที่คุณเข้าไปหาเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีในลักษณะดาวพฤหัส บางทีเขาอาจจะมีความรู้มากกว่าเรา เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรา เขาอาจจะชอบทำอะไรที่มันแบบอยู่ในแบบแม่พิมพ์อะ แบบแผนอะนะคะ อยู่ในกฎในกรอบในระเบียบ อยู่ในหลักศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณมีราหูกุมลักษณ์ใช่ไหมคะ คุณพร้อมที่จะแหวก แบบ <chuckles> แหกทุกกฎ แหวกทุก ทุกบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอคนที่เราเข้าไปคุมเขาอะ เขาต้องการอะไรที่มันอยู่ในกรอบอะนะคะ ไม่ใช่นอกกรอบ เช่นคุณสั่งลูกน้องอะ เธอทำนี้นะ แต่มันแหก แหกกรอบไง เช่น เธอใต้โต๊ะแล้วกัน อะไรเงี้ย แต่เขาไม่ทำไง เขาแบบทุกอย่างมันต้องอยู่ในระเบียบแบบแผนเป็นดาวพฤหัสนะ อยู่ในคุณงามความดี อยู่ในสิ่งที่มันถูกต้องนะ มันอยู่ในสิ่งที่แบบว่าดีงาม เนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่เราเข้าไปเจอเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะต้องปรับตัวนิดนึ นิดนึงนะคะ ไม่ใช่เอาตามที่แบบว่า เออ เราว่า เพราะถ้าเกิดเอาตามใจตัวเราอะ มันก็จะกลายเป็นความขัดแย้งนะคะ เพราะว่าราหูที่กุมลัคนามันไม่ถูกกับดาวอาทิตย์พฤหัสพฤ อาทิตย์พฤหัสพุธในภพปุตตะเลย ทำให้คุณน่ะเสียโอกาส เพราะอะไร เพราะภพปุตตะคือภพบริวารหรือภพโปรเจกต์โครงการสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะทำให้คุณได้กระตัง มันจะทำให้คุณได้ความสำเร็จ ถ้าคุณไม่ปรับที่ตัวคุณ คุณก็ไม่สำเร็จ หรือคุณมีอุปสรรค เงินที่คุณควรจะได้แบบเยอะ คุณก็จะได้น้อย เพราะเราเอาแต่ใจตัวเอง ราหูทำตามที่เราต้องการ ทำตามที่เราชอบ มันก็จะไม่ได้เหมือนกันนะคะ อย่างดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะ แบบคนที่คุณไปดูแลอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะเป็นคนแบบเจ้ายศเจ้าอย่าง แบบไม่ชอบให้ใครมา discredit ไม่ชอบให้ใครมาทำให้เสียหน้าเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็แบบอาจจะมองว่า โอ๊ย เรื่องแค่นี้เอง อะไรแบบว่าต้องแบบเจ้ายศเจ้าอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจ เวลาที่ดีลงานกันกับคุณน่ะ อย่างบางทีคุณไม่ให้เกียรติเขา เห็นเป็นเพื่อนเล่น สมมุติว่าเป็นลูกน้องแล้วกันนะคะ ลูกน้องอายุมากกว่า มีเป็นระดับผู้จัดการ แต่เขา แต่เขา แต่เขาอ่อนศักดิ์กว่าคุณอย่างเงี้ย คุณก็ไปเล่นเขา ทำให้เขารู้สึกแบบเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะอาจจะไม่ชอบเราไง บางทีเขารักเกียรติรักศักดิ์ศรีถึงเขาจะเป็นลูกน้องคุณ คุณก็ต้องให้เกียรติเขา เวลาพูดกับเขาก็ต้องพูดแบบมีเหตุผล ไม่ใช่ใช้อารมณ์อยากจะสั่ง สั่ง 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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ไง เออ เพราะฉะนั้น คุณนะคะ เหมือนกำลังจะมีสิ่งดีๆแหละ แค่ปรับตัวคุณนะ เออ ครั้งเนี้ย ปรับตัวคุณในการเข้าหาบริวารลูกค้านะคะ หรืออะไรที่คุณกำลังจะทำ ต้องอยู่ในลำดับขั้นตอน เป็นเหตุเป็นผล เป็นอะไรแบบถูกต้องดีงาม เออ เป็นแบบที่มันมีความรู้ มันมีอะไรที่มันแบบมีตรรกะนะคะ ไม่ใช่การแก้ปัญหานะ ราหูนี่คือการแก้ปัญหาเลยที่กุมลัคนา หรือการเอาตัวรอด หรือการอะไรแหกออกนอกกฎไม่ได้นะคะ ถ้าคุณลองทำสิ่งนี้ก็มองว่าคุณก็น่าจะมีเรื่องอะไรสนุกๆที่เป็นไปในทิศทางบวกค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ว่าแล้วเดือนนี้จะเจออะไรอีกนะคะ ก็จะมี อี พี อื่นๆนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ไปติดตามได้ค่ะ